สวัสดีครับ มาตามนัด by นัทคาร์ครับผม วันนี้พี่อึ่งนะฮะเอารถเก๋ง VIP ครับ เป็น Toyota Majesty นะฮะต้องบอกก่อนครับ Majesty เนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะฮะ3รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ตัว Low เลยครับ ก็คือตัวธรรมดาเลยตัวพื้นฐานเลย แล้วก็ตัวกลางครับก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะฮะและก็ตัวท็อปสุดเลยก็จะเป็นตัวแกรนด์วันนี้พี่อึ่งเอาตัวแกรนด์ครับมาให้ดูครับปี 2020.2021 มือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับผมคันนี้นะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 2008 ดีเซล 161 แรงม้าเกียร์ออโต้นะฮะดีเซลเนี่ยประหยัดแน่นอนอยู่แล้วแรงม้าเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าตัวแกรนนะฮะได้ออปชั่นเหนือจากตัวพรีเมียมมาทั้งหมด 300,000 กว่าบาทด้วยกันนะฮะอันดับแรกเลยครับผมนะฮะได้กล้อง 360 องศาครับได้มาครบเลยนะครับผมคันนี้ก็ติดสเกิร์ตมาจากโรงงานมาพร้อมเลย ได้ตัว Adaptive ครับผมหรือว่าตัวระบบช่วยเบรกนะฮะเซ็นเซอร์นะฮะอยู่ที่บานกระจกด้านบนนั่นเองครับผมแล้วก็ลายล้อของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างจากตัวพรีเมียมแน่นอนครับเพราะว่าตัวแกรนเนี่ยมันคือตัวที่เหนือกว่านะฮะลายล้อนะฮะของเขาครับก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้เลย และที่สำคัญครับนะฮะที่ประตูนะฮะด้านฝั่งของคนเปิดเนี่ยก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะฮะนี่ครับเวลาเราจะเปิดจะปิดนะครับผมก็กุญแจแบบ keyless ไว้ให้นะครับผมแต่ที่ปลายกระจกนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวาครับก็จะมีตัวนะฮะคล้ายๆตัว rain change ไว้ให้นะครับผมตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเพิ่งพามาดูภายในครับนี่ครับภายในนะฮะของตัวแกรนนะครับผมตัวแกรนภายในของเขาเนี่ยนะครับผมก็หนึ่งอันดับแรกเลยครับผมเขาจะได้เป็นเบาะไฟฟ้า แต่ตัวพรีเมียมน่ะมันก็ได้นะฮะมีสวิตช์นะครับผมนี่ครับมีสวิตช์ไว้สำหรับเปิดประตูนะฮะสไลด์ซ้ายและขวา และที่สำคัญครับมาดูที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับรับคำสั่งเสียงได้ไมล์วิ่งมา 95,000 โลนะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม push start นอกเหนือจากตัวพรีเมียมถ้าเป็นตัวท็อปปุ๊บหน้าจอของเขาครับมันจะรองรับนะฮะแผนที่นำทางหรือว่า navi นะฮะได้พร้อมเลยนะฮะตัวนี้ก็สามารถเชื่อมกับมือถือได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะฝั่งประตูด้านของผู้นั่ง VIP บ้างครับ นี่นะฮะตัวเบาะของเขาก็จะเป็นตัวเบาะมิกกี้เมาส์ครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นเบาะนะฮะ11 ที่นั่งนะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะ11 ที่นั่งนะครับด้านบนของเขาเนี่ยก็จะมีนะฮะระบบอุณหภูมิของแอร์เนี่ยแยกมาจากโซนด้านหน้า สามารถปรับนะฮะจากโซนตรงกลางเนี่ยได้เลยนะฮะเบาะนะครับจะเป็นเบาะใหญ่คล้ายๆพวกเบาะเอาผ่านหรือว่าเวลไฟเลยนะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้เลย ใช้นะฮะแทนโตต้าเอาผ่านหรือว่าใช้แทนโตต้าเวลไฟได้เลยนะฮะเพราะว่าโตต้าเวลไฟโตต้าเอาผ่านเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะแพงมากครับนะป้ายแดงหรือว่ามือสองเนี่ยราคา 2 ล้านกว่างั้นเลยครับ2 ล้าน 3 ล้านนะครับผมมาซื้อตัวมาเจตี้ใช้คุ้มกว่าประหยัดกว่า เพราะว่าได้เครื่องยนต์ดีเซลครับผมเดี๋ยวเพิ่งพามาดูนะฮะด้านท้ายครับมา ด้านท้ายของเขานะครับผมนี่นะฮะโลโก้ของเขาก็จะเขียนว่า Toyota Majesty นะฮะตัวนี้ก็คือตัวแกรนใส่สเกิร์ตรอบคันครับเซนเซอร์นะฮะอย่างที่พี่บอกว่ามีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กล้องของเขามีกล้อง 360 นะฮะกล้องหลังพร้อมเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดด้านท้ายดู นี่ครับด้านท้ายนะฮะใหญ่มากครับใส่สัมภาระนี่ได้เยอะมากๆเลยนะฮะถ้าแถวที่ 4 ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรเราก็เอาขึ้นแขวนไว้เอาไว้จะใส่สัมภาระได้นะฮะแต่ถ้ามีประชากรหรือว่ามีนะคนนะนั่งนะฮะ11 คนเนี่ยก็เอาแถวที่ 4 ครับลงมาได้เลย และที่สำคัญครับหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับนะฮะรอยซีลรอยแนวยารอยเม็ดอาร์คครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาฝั่งซ้ายเดิมๆ standard เดิมๆรอยซีลนะฮะฝาท้ายเดิมจัดบางจริงครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูนะฮะ ห้องเครื่องเลยว่าจะสวยเฉียบขาดขนาดไหนครับตามมาครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ ตอนนี้พี่เอิงเปิดห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2008 เล่นแรงม้าได้ 161 แรงม้า ถือว่าไม่น้อยนะฮะ ไม่น้อยเลยนะกับแรงม้าขนาดนี้ มาดูที่หัวน็อตก่อนเลยครับ หัวน็อตนะฮะ ไม่แกะไม่ถอดนะฮะ ไม่มีรอยประแจนะฮะ ขันออกนะฮะ สีดำเต็มเลยครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ นี่ครับคานหน้า standard เดิมๆ ห้องเครื่อง ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มครับ อย่างที่พี่เอิงบอกไปว่ารถคันนี้มันเข้าศูนย์ตลอดนะฮะเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดครับผมนะประวัติชัดเจนนะคันนี้นะฮะประวัติชัดเจนครับนี่นะฮะสีสันเต็มคานนุ่งคานหน้าเดิมๆ standard นะครับผมคันนี้ก็สวยอีกหนึ่งคันครับ ราคาถือว่าไม่แพงนะฮะ1,859,000ใครอยากได้ติดต่อมาครับผมเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยแล้วใครอยากดูคลิปไหนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะและอย่าลืมกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมคันหน้านะเดี๋ยวพี่เอารถอะไรมาให้ดูอีกคอยติดตามดูครับวันนี้พี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ